ค่ะ เมนูมีอะไรบ้างนะคะวันนี้ มีสตอนะคะ แล้วมีกระถิน ฝนตกไม่ได้ออกไปหากับข้าวพอดีหลานมาจากจันทร์ค่ะ ก็เลย ซื้อของมาฝาก มีสตอ มีกุ้ง มีกั้ง มีกุ้งนะคะ อันนี้น้ำจิ้ม แล้วก็มีหอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆนะคะ สดๆมาจาก จันทร์เลยค่ะ มาถึงเมื่อคืน เช้านี้ก็จัดการเลยค่ะ ฝนตก2-3 วันไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ไม่ได้ออกไปหาซื้ออะไรเลย ตินแต่ไข่มาม่า มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่รู้จะตกอีกไหมหรือเปล่าเนาะฝน ให้เพื่อนๆน้ำลายแตกเนาะ ถ้าแรกว่าจะดองและกั้งเขาบอกดองน้ำปลาอร่อย แต่ว่าสุกดองไม่เป็น ก็เลย ลวนเลยสุกเลยพร้อมกับกุ้ง แล้วก็ทำน้ำจิ้มเอานะคะ ทำแบบง่ายๆนะของเรายังไม่มีของไม่ครบเลยพริกก็ไม่มีมะนาวไม่มี เอานี่แหละค่ะพริกป่น ทำน้ำจิ้ม เพราะว่าฝนตกมากเลยออกไปซื้ออะไรไม่ได้ มันแฉะ ตกทั้งวันทั้งคืนอากาศก็หนาวด้วย ก็เลย ได้กับข้าวหลานมาเอามาให้ มาจากขุงเมื่อคืนเนี่ยมาจากจันทร์ค่ะ ก็ได้กับข้าวมาให้เพื่อนๆกินเนาะ นะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ เป็นไงคะกับข้าวน่ากินไหมคะเพื่อนๆอากาศมัน ฝนมัน จะตกก็ไม่ตกวันนี้ครึ้มแล้วเนาะวันนี้ครึ้มอีกแล้วตกมา2 วันแล้วทั้งตกทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ2 วันไม่ได้ออกไปไหนเลย2-3 วันวันนี้แล้วค่ะ ก็เลยพอดีหลานเอากับข้าวมาให้กินเป็นไงน่าทานไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ